ที่แบบว่าดูปลานีโม่ด้วยนะ
ไม่ดู ไปไหม
ปลานีโม่
ไม่ไป
อะ ลุงอาคุยอยากไปดูปลานีโม่ไหม
เออ ชวนลุงไปนู่นไป
ปลานีโม่
ไปซะต่อไปว่าต่อไปดิ
เอ๊ะกระป๋อมต้องไปดูปลานีโม่เลยอ่ะไปไหมไปไหม
ไม่ไป ไปตอบหลานไปดิว่าไปด้วยไปดิ
ไปดูปลานีโม่ไหมปลานีโม่สีขาวสีส้มสีดำมีทุกสีเลยอ่ะปลานีโม่น่ารักมากๆเลยอ่ะบางทีมันก็อยู่ด้วยกันเยอะๆเลยอ่ะการที่มันอยู่ด้วยกันเยอะๆมันน่ารักที่สุดในโลกเลยแล้วมันก็อยู่ในน้ำแล้วน้ำก็เป็นสีฟ้าๆไงแล้วมันก็มีปลาเนี่ยมันก็สวยมากๆเลยนะ
ไปดูเถอะ กูขอร้องแหละ ใครบอกอ่ะ ใช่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 แล้วมันฟ้าเราเรากำลังแล้วบินไปกำลังแล้วบินไปฉลามไปฉลามไปปลาไปฉลามไปฉลามแล้วก็ไปอยู่ในปลาโลมาปลาโลมาไปอยู่ในปลาวาฬปลาวาฬก็ไปอยู่ในท้องปลาม้าปลาม้าไปอยู่ในท้องปลาปักเป้าแล้วปักเป้าทำไงปักเป้าว่ายไปไปไปก็ไปอยู่ปลาทู
มันเป็นวิวที่ดีมากๆเลยอ่ะเวลาเราเกิดมาทั้งชีวิตอ่ะเกิดมาทั้งทีเราต้องไปดูปลานีโม่ด้วยอ่ะ ฮะ หิวเหรอ หิวปลาทูใช่ไหมอ่ะ
พูดไม่อยู่เลย
ไม่กระเป๋าก็พูดไม่อยู่เหมือนกันอ่ะพูดตลอดเลยอ่ะแล้วหนูไม่รู้ว่าทำไมต้องพูดตลอดแล้วก็พูดไม่อยู่ด้วยอ่ะการที่เราพูดตลอดมันก็ทำให้คนอื่นไม่เหงา
จะพูดต่อทำไมอ่ะ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่บอก
หัวเขียวเขียวอ่ะ
โอ้
กู
ใครวะ
โดนเช็คอีกละ
ไม่บอก
เฮ้ยโทษทีโทษทีครับโทษที
บอกไม่บอก
ใครอ่ะ
ไม่บอก
บอกไม่บอก
ไม่บอก
จะบอกไม่บอก
ไม่บอก
ใครอ่ะ
คนเนี่ยแหละไม่ใช่เต่า
หัวเขียว เป็นเต่าเหรอไม่ใช่กิ้งก่าเหรอ
ใช่
ไอ้หัวมันกิ้งก่าจัง
ไม่ใช่
เหมือนกิ้งก่าเลยอ่ะ แล้วกิ้งก่าเปลี่ยนสีได้ไหมกิ้งก่ามีกี่ขามีหาง
ใครเนี่ย เออเรียกอะไรเธอ
โอ้
ด้วยไหมอ่ะแล้วกิ้งก่าแล้วกิ้งก่าชื่ออะไร
ย แม่ง
เรียกอะไรนะ
กิ้งก่าอายุเท่าไหร่กิ้งก่ามีพ่อมีแม่ไหมกิ้งก่ามีผมหรือเปล่าเห็นแล้วว่าผมสีเขียวแล้วมีผมกี่เส้นเหรอแล้วแล้วอาบน้ำหรือยังอาบน้ำกี่ขันใช้แชมพูอะไรสระผมด้วยไหมอ่ะแล้วกิ้งก่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครอ่ะ
เออตีกันแดงอ่ะ
แม่งเอ้ยกูกลายเป็นเต่า
เป็นกิ้งก่าไม่ใช่เหรอเหมือนกิ้งก่าเลยนะ
เต่า
คุณลุงคุณลุงว่าเหมือนกิ้งก่าหรือเปล่า
เต่า ไม่เหมือนไม่เหมือน
เหมือนไหม
ใคร
ไม่เหมือน
ใช่ไหมเหมือนกิ้งก่ามากเลยอ่ะ กิ้งก่าในร่างมนุษย์เลยอ่ะแต่หนูไม่ได้บูบี้นะมันคือความจริงที่หนู
เออ เออเนี่ยนะยืนเนี่ยอยู่
รู้สึกว่ามันใช่จริงๆอ่ะ
นานายืนยืนตรงนี้ไว้
เออเหมือนกันเหมือนกันเลย
อะไรนะคุณลุง
ไม่ หนูก็เหมือนหมูอะไรล่ะคนเลย
หนูไม่เหมือนหมูสักหน่อยหนูออกจะน่ารักใช่ไหมคุณลุง
ไม่ใช่
คุณลุงพูดว่าใช่
หมู
คุณลุงพูดว่าใช่หนูจะได้ไม่ขอตังค์
หมู
ไม่ใช่หนูไม่ใช่หมูแต่พี่เหมือนกิ้งก่าหมูยังน่ารักกว่าอีกนะ
หมู หมู
มองไปมองมาอีกทีเหมือนกระปอมด้วยอ่ะ
หมู อะ
เหมือนกระปอมเลยอ่ะ
แม่ง
น่ารักอู
มันก็ตายไหม
หนูเคยตายไหมไม่เคยอะถ้าหนูเคยตายหนูจะมายืนคุยกับคุณลุงได้ยังไงอะ
งั้นหนูต้องลองแล้วแหละ
ลองอะไรนะ
ลองตายดูอะ
ลองตายดูเหรอ
ใช่
แล้วแล้วคุณลุงเคยตายหรือเปล่า
ไม่ใช่ลุงเว้ย
รุ่นลุงเสียงก็เหมือนคุณลุงเลยนะ
ไม่เหมือน
อีกอย่างหน้ากระป๋อมก็เหมือนคุณลุงด้วยอ่ะ
กระป๋อมไหนวะ
จะเป็นกระป๋อมหรือกิ้งก่าดีนะ
โอ้
หนูคิดคิดดูแล้วหนูคิดว่าเป็นกระป๋อมก็ดีเหมือนกันนะคะว่าไหมใช่หนูก็ว่าแบบนั้นเลยแล้วก็เป็นแบบนั้นมาตลอดด้วยอ่ะ
ย แม่ง ขยันสงสัยด้วย
สรุปเป็นลูกใครเหล่าเต้าเนี่ย
ลูกเต้าเราใคร
ขอบคุณนะ
แม่งขยันสงสัยด้วย
ก็หนูเป็นเด็กอยู่นี่นะถ้าหนูจะสงสัยมันก็ไม่ผิดไม่ใช่เหรอคะ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อายุสิบแปดขวบ
เออเท่ากัน
ใช่เหรอ
ใช่
แต่ลุงหน้าแก่กว่าหนูมากเลยนะ
หน้าเต่าหน้าแกไงวะ
หน้ากระปอมหน้ากระปอม
เต่า กระป๋อมไงวะ
หน้ากระปอม
เฮ้ยเอาไปหลานไปเก็บดิแม่งไม่ไหวแล้ว
เอาไปเก็บที่ไหนอะจริงๆหนูเก็บได้ด้วยอะหนูเป็นมนุษย์นะมนุษย์เลยอะ
ใครอะตีเหรอ
เออ
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
แม่ง กูตีอาวุธอยู่
อาวุธอะไรอะ
หรือตีวุ้นอะไรหรือตีวุ้นอะไรหรือตีวุ้นอะไร
กูตีไหมครับ
ติดยังติดยังติดยัง
ไม่ติดเลย
อ๋อ ไม้เบสเหรอ
เฮ้ยบอกไม่กลับไป
ว้า วสุดยอดไปเลยนะแล้วไม้ยาวหรือเปล่าไม่ใช่ถึงไม้ยาวไม้ใหญ่ไหมแล้วแล้วไม้ตีหัวแตกหรือเปล่าแล้วไม้
ยาวเท่านี้ ใหญ่ แตก
แล้วไม้มันเป็นไม้สีอะไรสีขาวหรือสีดำหรือสีชมพูอ่ะชอบสีฟ้ามากกว่านะรู้ไหมอ่ะ
สีเขียว สีเขียวไม่รู้
ใช่
ไม่ใช่
ต้องเป็นไม้สีฟ้าเลยสีฟ้ามันเท่มากๆเลยนะตีตีแบบว่าตีปั๊บปั๊บเจ็บเลยเหมือนไม้แส้ของแม่ที่ฟาดอ่ะใช่แบบนั้นเลย
ไม่เอา สีสีเขียว ไม่จริง ไม่มีแม่ ไม่แบบนั้นเอาดิพูดไปดิ
เป็นแบบนั้นเลยเป็นแบบนั้นมาตลอดเลยอ่ะ
ไม่เป็น
เป็น
ไม่เป็น ไม่เป็น
เป็น เป็น
ไม่เป็น
อย่าเสียงดังคนอื่นเขาหนวกหูหมดแล้วนะ
บอกตัวเองเถอะแม่ง
ยิ่งก็เสียงดังใส่หนูก่อนนะ
เฮ้ย
ตีหรืออย่าหรืออย่าดูหลานนี่ตี
อุ้ย อย่าดูหนูสิ
โอ้ยผมไม่อยากดูหรอก
ว่าคุณเขาพูดไม่ดีกับหนูเลยอ่ะ
ฮัลโหลนะ ว่าไงจ๊ะ
พูด
พูด
ว่าไง
ไม่ดี
ไม่หยุดเลย
พี่
กับหนูเลยอ่ะ
เขาพูดไม่หยุดเลย
อะไรกันวะน่ะ
พูดไม่ดีเลยอ่ะพูด
ฮะ
พูดไม่หยุดเลย
ดีๆสิเป็นผู้ใหญ่ต้องพูดกับเด็กดีๆด้วยนะแล้วเด็กก็พูดกับใหญ่ดีๆอ่ะใช่
เป็นเต่าไม่ได้เป็นผู้ใหญ่
โอเคไปกระป๋อมไม่ใช่เหรอ
ดูดิ แม่ง
ร้องเพลงร้องร้องเพลงให้ตีฟังหน่อยเร็ว
อาเกฟาลาไตล่ะเป็นสมัยยอยติกา
เยอะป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 ะ
อามีอามีเงินรับแกกามาปังปิตากาวาซิลีตัส
ว้าติดไปกับแล้วมันก็ติดแล้วมันก็ติดแล้วเย้
เพลงของหนูแน่ๆเลยอ่ะ
พี่ปูน พี่พี่นุพี่นุมีปูน
ลุงจ่ายให้หนูด้วยเพราะเพลงของหนูลุงเลยได้ไหมก๊อปมา
ไม่จ่ายเว้ย
ไม่เบส
ไม่
ไม่เบสเลย
ไม่ไป
ไม่เบส ไม่เบส หนูอวยพร
กอล์ฟ
อาเกฟาโลไตล่ะเป็นสมัยยอยติกาอามีอามีกันรับแกกามาปังอปิตากวสุวีกัจปุสวิสุวัตกาทิปะอุติกาปะโออาเตระสกมาปัจจิติกากมิยาปัจจิติกากมิยาปสาวิปจิปุชิกาตุวัตปาริยาปัจจิติกากมิยาปัจจิติกากมิยาปสาวิปจิปุชิกาตุวัตปาริยาตุกิยาลาปาโอเซไซเซปาสุสิวสิวตะอยู่พับคเซเนปาสุ
ไม่มีรถใช้ว่ะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายังไงกูจะให้
จริงจริง
ให้มันมายืมรถมึงนะตอนทำงานอ่ะ
จริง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 จับจับจับจึงจึงกงจริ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 งจับจับจับจึงจึงกงจริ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 งจับจับจับจึงจึงกงขอให้กระปอมตีติดนะคะ
เต่า
อวยพรอวยพร กระปอมฮะกระปอม
อ๋ออาตีสวัสดีค่ะ
จุน
จริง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 จับจับจับจึงจึงกง
ทำอะไร
จริงจริงจริงจับจับจับจึงจึงกงจริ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 งจับจับจับจึงจึงกง
ตีมีเพลงยังไงตี
จริงจับจับ
ครับ
สวัสดีครับ
จึงกง
ตีติดแล้ว
ตีมีเพลงยังอ่ะตี
มั่ง
ฮะ
มีเพลงยังมีเพลงยังเลือก
ไม่มีครับ ไม่เป็นไร เอาไปทำอะไรผมไม่มีอาวุธ
เก็บ ไว้เก็บไว้เล่นก่อนไหม
ผมผมไม่มีอาวุธผมไม่มีอาวุธครับ
ผม
ไม่เป็นไร เอาเลยว่าเอาถ้าให้เพนให้เอดีว่าดีกว่า
ถ้าคุณเพชรต้องเชียร์คอปเปอร์โพไหมคะ
ที่รัก
อะไรนะ
สวัสดีค่ะ
ขอข้าวเลยขอข้าวหน่อยจะตายสองเจ็ด
เหี้ยนึกว่าเรียกกู
หนูหนูมีหนูมี
หิวมากหิวมาก
อาชม
อะไรนะอะไรนะจุน
สองเจ็ด
เพชรต้องเชียร์คอปเปอร์โพไหมครับ
จุนปะเนี่ย
อาชมหนูก็หิวเหมือนกันขอข้าวหน่อยหิวมากหิวมากหิวมาก
โอ้ย
หิวมาก
เพิ่งกินเพิ่งกิน
หิวมาก
เพิ่งกินไป
หิวมาก
ตาย
หิวมาก
ง่ายกว่า
หิวมาก จริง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 จับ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 จึงจึงกง
ตายเหรอขอร้องอ่ะตายเหรอตาย
จับจึงจึงกง
ตายเหรอ
หิวข้าวลุง
ตายเหรอ
อ้าวอ้าวหนูอ้าว
ตาย
ข้าวอ้าวหนูไม่มีข้าวอาชมหนูให้ข้าวอาชมไปหมดเลย
อะไรสองเหรียญเท่าไหร่
เขาตีแตกมาหนึ่งจานหนูให้ข้าว
เหลือเงินดำหนึ่งก็เท่ากับสามหมื่นไม่แตกนะ
สองห้าเจ็ดเก้าหนูจะตุยแล้วสองห้าเจ็ดเก้า
พี่ชมมีเอ่อเงินแดงถึงพันไหมพี่
มีมี
จริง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 จับจับจับจึงจึงกง สวัสดีค่ะ
ไม่เหนื่อยนั่งร้องไม่หยุด
สวัสดีครับชื่ออะไรเหรอคะวันนี้เท่าไหร่กินข้าวหรือยังกินข้าวกับอะไรกินไปกี่มื้อจะทำอะไรต่อตอนนี้ทำอะไรอยู่อาบน้ำหรือยังน้ำกี่ขันจะชมพูอะไรสระผมด้วยไหม
ว่าสุดยอดครับ
แล้วจุนจ้ามีแฟนหรือยังจุนจ้าอายุเท่าไหร่แล้วเวลาอาบน้ำมีฟองไหมมีฟองน้ำหมดกี่ฟองแชมพูกินอะไรอ่ะ อะไรคุณดูหนูแค่อยากรู้เท่านั้นเองอ่ะ
เนี่ยประสาทประสาทจะแดกแล้วกู
พี่ถามเผื่อคำตอบ
ไม่ใช่แค่มึงหรอกคนกูด้วย
ถ้าเกิดว่าไม่ตอบคำถามนะก็จะเหงาพอเหงานะก็จะตายพอตายจะก็กลายเป็นฆาตกรเป็นฆาตกรก็ติดคุกติดคุกแล้วก็ไปเหงาอยู่ในคุกเลย ไม่เคยเหงาไม่เคยเหนื่อยเลยอ่ะขอตั้งหน่อยได้ไหม
อุ้ยมีร้อยหนึ่งนะคะในตัว
ขอตังค์หน่อยได้ไหม
ก็เอาเหมือนกันสองห้าเจ็ดเก้าเลยสองห้าเจ็ดเก้าเลย
สองห้าเจ็ดเก้านะครับ
ใช่สองห้าเจ็ดเก้าเลยมีที่ไหนไหมหัวที่คือการปล้น
นี่รอขึ้นปากฉลามในเรือ
หมด ตัว
ไม่รู้เหมือนกันครับเขาให้ว่าตีแค่นี้โอ้ก็ตีแค่นี้
ขอบคุณ จริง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 จับจับจับ
กูตีมาสามชั่วโมงกว่าแล้ว
ยังอ่ะ
ไปไหน
กระปอมตีติดหรือยังกระปอมตีติดหรือยังอ่ะกระปอม
ไม่บอก
ตีอะไรตีไม้ไม้บีตัว
ตีหัวแล้วเนี่ย
แล้วสรุปฮะเลิกเขาจะตีหัวหนูแล้ว
เลขอะไร เอาเท่าไหร่นะ
พูดไม่พอเลยกระปอมบอกว่าจะตีหัวหนูด้วยอ่ะ
สองหมื่น
ดูเต่า
สองหมื่น
ใช่
กระปอมมันก็น่ารักไม่ใช่หรอทำไมไม่อยากเป็นกระปอมอ่ะฮะ
หมูมันก็น่ารักไม่ใช่เหรอ
จับจับ
ทำไมอยากเป็นหมูอ่ะ
หนูก็อยากเป็นหมูเหมือนกันช่วงนี้หมูแพงด้วย
เราเหลือหมื่นเดียวเองอะ
ใช่หนูจะเป็นหมู
โต๊ะอีกโต๊ะอีก
มีใครมีตังค์ให้ต่อ easy ไหมครับ
ปุยแล้วเนี่ย
พันสองพัน
easy เปิดแล้วเหรอ
ไม่มีตังค์
เอาไปก่อนเอาเอาไปก่อนเลขอะไรนะ
จำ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 รักกึ่งกึ่งกง
ขอตังค์หน่อยกระป๋อมขอตังค์หน่อยกระป๋อมกระป๋อมขอตังค์หน่อยกระป๋อมกระป๋อม
พี่ชายอันนี้พี่ชื่ออะไร
ได้ได้ได้
จริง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 จับ
ผมต่อยไว้พี่
ไม่มีได้เฮียหมดได้สักเวน
เพื่อนผมผีมันนั้นเข้าสิงครับ จากหมื่นหนึ่งเหลืออยู่พันเดียว
กระป๋อมกระป๋อมอยากไปดูปลานีโม่ไหมเราเรามีที่แบบว่าดูปลานีโม่ด้วยนะ
ไปไหม
ปลานีโม่
ไม่ไป
รู้ว่าคุยอยากไปดูปลานีโม่ไหม
ชวนลุงไปนู่นไป
ปลานีโม่
ไปสร้างต่อไป
ไปกระป๋อมต้องไปดูปลานีโม่เลยอ่ะไปไหมไปไหม
ไปตามหลานไปดิว่าไปด้วยไปดิ
สีขาวสีส้มสีดำมีทุกสีเลยอ่ะปลานีโม่น่ารักมากๆเลยอ่ะบางทีมันก็อยู่ด้วยกันเยอะๆเลยอ่ะการที่มันอยู่ด้วยกันเยอะๆมันน่ารักที่สุดในโลกเลยแล้วมันก็อยู่ในน้ำแล้วน้ำก็เป็นสีฟ้าๆไงแล้วมันก็มีปลาเนี่ยมันก็สวยมากๆเลยนะ มันเป็นวิวที่ดีมากๆเลยอ่ะเวลาเราเกิดมาทั้งชีวิตอ่ะเกิดมาทั้งทีเราต้องไปดูปลานีโม่ด้วยอ่ะ
ปลาวานก็ไปอยู่ในท้องปลาม้าปลาม้าไปอยู่ในท้องปลาปักเป้าปักเป้าทำไงปักเป้าว่ายไปไปไปก็ไปอยู่ปลาทู
ฮะหิวเหรอหิวปลาทูใช่ไหม
พูดไม่อยู่เลย
ไม่กระป๋องก็พูดไม่อยู่เหมือนกันนะพูดตลอดเลยอะแล้วผมไม่รู้ว่าทำไมต้องพูดตลอดแล้วก็พูดไม่อยู่ด้วยอะการที่เราพูดตลอดมันก็ทำให้คนอื่นไม่เหงาแล้วก็หายเหงาได้นะเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราทำให้คนอื่นหายเหงาอ่ะเราก็จะเหงาหายแล้วก็พอเหงาหายแล้วหายเหงาเลย
ใช่
ได้
เกี่ยวอะไรเหาวะแม่ง
สรุปจะไปดูไหมปลานีโม่เนี่ย
หน้าตาเหมือนอยากไปดูปลานิโม่มากมั้งดูหน้าดิ
เอาไปเต่าก็ชอบดูปลานีโม่ดิไปเต่าไม่ใช่เหรอไปเต่าก็ต้องอยู่ในทะเลแล้วก็ต้องไปอยู่ดูกับปลานีโม่อะ
อันนี้เต่าบนบก เต่าที่อยู่บนบก
เจ้าน้ำมันดูปลานีโม่บนบกก็ได้
ไม่ได้ ไม่ดู
ได้มันดูได้ปลานีโม่บนบกเว้ย
โอ้อยากควักลูกกระตาไปล้างสไลด์ว่ะแม่ง
เอาสไลด์มาล้างตาทีเงี้ยเหรอแล้วทำไมต้องเอาสไลด์มาล้างตาทีอะทำไมไม่เอายาหยอดตาที่มันล้างตามันล้างตาแล้วทำไมต้องเป็นสไลด์ด้วยเพราะสไลด์มันล้างตาแล้วทำไมต้องมาล้างตาตาเหมือนจานเหรอ
เออใช่ตาเหมือนจาน
ไม่ใช่ตาเป็นแฟนยายเหรอ
ไม่ใช่ ถ้าตาเป็นแฟนยายแล้วอายจะเป็นแฟนยูเฮ้ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะคุณลุงคุณอะไรอ่ะเขาเล่นอะไรอ่ะ ติดหรือยังไม่ติดหรือยัง ไม่ติดหรือยังไม่ติดหรือยัง
พี่เด็กดีที่แม่รักครับ
ไม่ติดหรือยังไม่ติดหรือยัง
อายุมากกว่าครับแล้วผม
โอ้ยเอาหลานไปเถอะ
ไม่ติดหรือยังไม่ติดหรือยัง ไม่ก็ให้ตังค์หนูก่อนสิแล้วหนูจะได้ไป
ไม่ให้ไม่มี
มีเนี่ยตีหลายรอบเนี่ยน่าจะมีตังค์เยอะเลยเนี่ย
มันของฟรีเว้ย
ของฟรีอะไรคุณยาครูเขาไม่ให้ตังค์หนูด้วยอ่ะ
อันตีหรือมีมีเบเบ้เนี่ย
เขาไม่ให้ตังค์หนูอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ลือตีมีมีกี่เหรียญแล้วเนี่ยตีกี่เหรียญตอนนี้
ติดแล้วครับแล้วมันต้องทำไงต่อก็ไม่รู้ก็ตีจน
ไม่หมายถึงว่าตอนนี้ตอนนี้เหรียญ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 ม่วงมีกี่เหรียญละ
เอ่อสองแปดสาม
อันนี้เฉินมันเอาให้เอากล่องอาวุธให้ครบปะให้ครบ
ไม่ครบ
ชุดปะ
ขาดหกกล่องหรือมีไหม
หกกล่องอันนี้
กระเป๋าอะไรนะสองหกสามนามีอะไรจะให้เอาไหม
อะไรไม่เอา
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวมาให้
แม่งก็ไม่ดีแน่ๆเลย
เชิญเทพห้าสิบดาวครับเชิญเทพอีกร้อยสิบดาวครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่าเยอะครับเมืองต
จะเอาหรือไม่เอา
มันต้องมาของไม่ดีแน่ๆไม่เอา
เลขเลขอะไรเลขอะไรตี
ว่าเลข
หนึ่งสองหนึ่งไอ้สองหนึ่งสองห้า
ไอตัวเต็มปะ
มันต้องทำไงให้ตัวไม่เต็ม
อย่าเพิ่งเปิดได้ไหมอย่าเพิ่งเปิดได้ไหม
โอเค
ไม่ได้แล้วให้ไม่ได้ ไม่จะเอานะให้ของดีมากเลย
ไม่อยากได้เลย
ถ้าเจอหลานครบสามคนปวดหัวชัวร์
ไม่อยากได้เลย
ให้ดีมอนหนึ่งร้อยอันเลยนะ
ไม่รู้จัก
ให้ให้ให้ปูนด้วยหนึ่งพันถุงอ่ะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักอะไรปูนนะนะ
เออไม่รู้ทำอะไรได้เว้ย
ปูน
เลขเลขเลขอะไร
สองหนึ่งสองห้า แม่งเสียงกูหายแล้วเนี่ย เนี่ยเก็บไม่ได้อะ
อะไร
ไม่ใช่มันใช่นี้หรอ
เพื่อนสาว
ใช่ใช่ใช่อันเดียวกัน
โอเค เปิดเลยไหม
อะไรนะเธอ
เดี๋ยวต้องไปรับเพื่อนสาวฉัน
เธอไปรับก่อนเดี๋ยวเธอไปรับเดี๋ยว
แป๊บนึงยังยังไม่มา
โอเค หรือหรือมี ไอ อี ดี กับพวกเพจไหมเนี่ย มีไหม
โอ้ไม่มีเพลงครับ
ไม่เดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามานี่ก่อนมานี่โอ้ไม่มีอาวุธ ถ้าจะเอาให้เอาเอดีดีกว่าเดี๋ยวโอ้ชุบให้
เก็บไว้ก่อนก็ได้เก็บไว้ก่อนเผื่อเผื่อทำ
ไม่เอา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 เปลืองของหรือเอาไปใช้เถอะ คุณภูแค่นี้ก็มันเยอะมากแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรียกเรียกอะไรที่เธอพูดอะไรนะ พูดอะไรนะ
ไม่ได้พูด
ขอตังค์
กลับมาอีกแล้ว
ขอตังค์หน่อย
ไม่มี
ให้หนูเล่านิทานให้ฟังไหมหนูมีนิทานด้วยความรักคุณลุงน่าจะไม่เคยได้ฟังเลย
เดี๋ยวหนูลองพูดดิหัวใจผมแตกสลายไปแล้วฮะมุง
หัวใจผมสลายห้าโมงหัวใจผมสลายเป็นล้านชิ้นเลยอ่ะและแต่ละชิ้น
เหมือนนะ
แตกออกเป็นเสี่ยงๆและในที่สุดใจที่แตกออกเป็นเสี่ยงๆ
กลับแฟมตอนนี้ทันไหมน้องชายพี่ว่าไม่น่าไหวว่าที่นี่อยู่ยากห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ตายตั้งแต่ถ้าแตกขนาดนี้แล้วก็ ขอบคุณแชร์ครับร้อยดาวครับเจอสุขกันสุขครับอายุมากกว่าอยู่ครับเมืองตะละ
ความรักเนี่ยแปลกดีนะเป็นอะไรที่เข้าใจยากจริงๆนะแหละทำไมเราต้องมีความรัก
เดี๋ยวมันนิทานตรงไหน
ด้วยล่ะ ทำไมเราต้องไปรักคนที่เขาไม่รักเราด้วยล่ะ
ไม่ฟังซะ
ความรักเนี่ยแปลกจริงๆนะแหละนึกจะเกิดก็เกิดบางทีก็สมหวังบางทีก็ไม่สมหวังการที่คนเราจะรักใครก็ได้เนี่ยมันก็เรื่องธรรมดาไม่ใช่เหรอแต่ว่าบางทีมันก็ผิดเพี้ยนไปหน่อยเป็นเพราะอะไรกันล่ะ
ไอตีอยากตายว่ะห้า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 
ไปชอบเขาอีกถึงต่อให้รู้ว่าเขามีแฟนแล้วก็ยังจะไปชอบเขาอีกคนประเภทนี้เรียกผิดธรรมชาติได้หรือเปล่านะอันที่จริงมีคนตั้งมากมายให้ชอบแต่ดันไปชอบคนที่เขาไม่ชอบเราเนี่ยสิเจ็บใจชะมัดเลยแฮะ
ใช่
แต่ก็นะทำอะไรไม่ได้อยู่ดีแหละเขาก็ปล่อยไว้ทั้งอย่างนี้แหละแต่ว่านะขอแค่เพียงเราดูแลเขาอยู่ห่างแค่เห็นเขามีความสุขมันก็เกินพอแล้วละมั้ง
จบแล้วใช่ไหมลูก
จบให้ตังค์หนูด้วย
โอเค สักที
นิทานตรงไหนเรื่องมีอีกเรื่องหนึ่งนะไม่เป็นบทความก็ได้จะว่าบทความก็ได้นะ
มี
จริงๆมีอีกเรื่องนึงนะ
อืม
ใครหลายๆคนคิดว่าความรักนั้นเป็นสิ่งที่มีค่า
จินเหรอ
ขอเหล็กร้อยห้าสิบดิ
จำได้แต่ไม่เห็นเมื่อกี้นะว่าไงขอตังค์ใช่ไหมว่าแล้ว พกมาน้อยนะสิ
ไม่เป็นไร
พกมาน้อยนะสิ
สองห้าเจ็ดเก้าสองพันสองพัน
อยากได้อะไรไหมล่ะที่ไม่ใช่ตังค์อ่ะ
สองห้าเจ็ดเก้าเอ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 า
น้องมาครับยี่สิบดาวครับ
เอาเอาปูนหนึ่งพันถุง
โอ้โหเอาตังค์ไป
ณรงค์พลนะครับ
สองห้าเจ็ดเก้า
เจอสุขเจอสุขครับอายุมั่นขวัญยืนครับหนึ่งนะครับผม
สองพัน สองพันนะ ต้องสองพัน
คุณเอกธีรวัตรครับเจ็ดสิบห้าดาวครับเจอ
ได้อยู่แล้ว
สุขครับอายุมั่นขวัญยืนครับหนึ่งนะครับผม
งั้นเอามาอีกสองพันได้ไหม
อยู่กับไอจุกได้เลย ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
พี่หวังสุดรอ
ให้กินแล้วกัน
อยากได้แกงคอยจังเล
เลขอะไร
ย
ฮะ
สามหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะพี่ชาย
ดูว่า
เลขอะไรนะ
สามหนึ่งสี่ศู
วัง หวัง
นย์
แม่งทำงานเป็นระบบซะด้วย
พูดได้ดีแฮเรื่องความรักชอบชอบห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อยากได้แกงคอย เจ๊ชมมาขอถึงจะให้
นี่ไง
แม่งขอเป็นทอดๆเฮ้ยเอาคุณว่าอย่างชอบเลยวะครอบครัวเรือ
อืม
แม่งเจ๋งว่ะ
แหละ
แล้วเจ๊อยู่นี่
ยอมปะ
ด้วยเหี้ย
เออเฮ้ยทำงานเป็นระบบมาก
เฮียประสาทผมจะแดกกันเลยปวดหัวที่หาย
เจ็ด เหรียญ
พูดไม่หยุดเลย
เออแม่ง
เลขอะไร
มีแต่หมัดครับ ปากดีไปงั้น
หนูกลับไม่ได้อ่ะ หนูกลับไม่ได้
สมหน้า
ปักปักปัก
เอ้ากระปอม
อ่าพี่คุณครับ
ว่า
ตีติดังตีติดังกระปอมตีติดัง
ติดไปแล้ว แล้วก็หายไปแล้วด้วย
เอ้าทำไมหายอ่ะ
ลากใส่ตัวดิ แม่งเสียไปห้าหมื่นเลย ขอขอห้าหมื่นได้ไหม
สสมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
โอเค ขอห้าหมื่นได้ไหม
หนูมีติดตัวอยู่ห้าพันเนี่ย
เอาเอาห้าพันก็ได้ เดี๋ยวขาดอีกห้าหมื่น
กระเป๋ากระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
สองหนึ่งสองห้าไม่เหลือแล้ว เสียไปห้าหมื่นไม่เหลือแล้ว
เอาไป
ห้าสิบ
ได้ตังค์ยัง
มันเยอะนะ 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 ไม่ใช่น้อยๆนะห้าสิบนี่
อืม
ไม่ใช่น้อยๆนะ
โอเค จะเชื่อแล้วกัน
สองหนึ่งสองห้า
แม่ง
เอ้า ไม่นะพี่มันยืนมา
เศร้าแทบตายได้มาห้าสิบ
ให้ไม่ได้
เสียฟรีเลยหรือยังก็จะชมพี่ว่างไง
บอกไม่เอาเอาเงิน
โอเคโอเค
อันเนี้ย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 
ห้าร้อย
ก็ได้อยู่ไหม มันก็ได้อยู่นะไหม
โอเค โอเค นั้น นั้นได้ชื่ออะไรนะ
เชื่อนะ
อนางั้นอนาติดติดตังเราอยู่ห้าหมื่นเก้าสี่ร้อยนะ
ฮะ ติดได้ไงดาไม่ได้ยืมมาสักหน่อย
ก็เราขอแล้วไม่มีให้ไง ก็เท่ากับติดไว้ห้าหมื่นเก้าหกร้อย
คุณลุง
สี่ร้อย
หนูติดตามคนนี้ห้าหมื่นเก้าอ่ะ
ติดเขาทำไมเนี่ยหลานเอ้ย
สี่หมื่นเก้าไม่ใช่เหรอสี่หมื่นเก้าว่าคิดผิดไหม
เออเออสี่หมื่นเก้าเออ นั่นแหละ
ไอ้ธุรกิจยืมเอ
หนูติดตามเขาสี่หมื่นเก้าอ่ะเขาบอกอ่ะ
ดีใครมา อ่ะคุณครับมาเอา เอ ดีคืนหน่อยครับ
แป๊บนึงนะครับ
เรากำลังขอคุณลุงให้อ่ะ
ไม่รู้ราคา
โอเค
แล้วเราไปติดตังค์ตอนไหนอ่ะติดยังไงอ่ะ
ก็ไม่มีให้ยืมก็เท่ากับติดนะดิ
แล้วถ้าเกิดว่าให้ยืมไปแล้วจะได้คืนไหม
ก็ไม่ติด ก็ไม่ติดแล้วไงก็หายกันแล้วไง
ผมมากครับ
ไม่ใช่
เนี่ย
นี่คือตอนเนี้ยอันนาคือแบบว่ากระปอมจะยืมอันนาห้าหมื่นใช่ไหม
ใช่
สองสอง
อานาไม่มีให้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ก็เท่ากับว่าอาณาติดเรา
แล้วถ้าเกิดว่าเราให้
สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าพันสี่ร้อย
สอง
ก็ให้ไปก็ไม่ติด
อันนี้ที่กระปอมจะไม่ใช่ที่กระปอมจะเอาไปเนี่ยคือไม่ใช่ยืมใช่ไหม
ยืม
หรือว่าขอ
ยืมดิ
ก็ยืมใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราให้ไปแล้ว
แล้ว ยืมดิมีให้ ไหมล่ะ
ถ้าสมมติว่าเราให้
ไม่เอามีให้ไหมถามก่อน
ก็ต้องมาคืนเราห้าหมื่น
มีให้ไหม
สองร้อย
นี่
มีไหนอ่ะก็เอามาสิ
เออเพื่อนเขามาแล้ว
เอามาสิ
ไปดีกว่า
เออ
ไม่รู้เรื่องเลยพูดไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันข้างหน้าเดี๋ยวทวงตังค์นะ
ไม่เจอดอก
อะไร
แต่ว่าถ้านาให้ไป
เฮ้ย
ก็ต้องมาคืน
ได้ไหมอีกแล้วได้ไหมอีกแล้ว
วิธีดีได้